เทคโนโลยีมาช่วยนะเราต้องทำนาสาวให้ไม่ได้แสนเลยนะอาจจะทำนาแค่5 ไร่ได้เงินแสนเลย นะครับ ตรงนี้แล้วเอาเวลาว่างนะครับไม่ใช่เวลาว่างหรอกแทนที่จะลงแรงเยอะเนี่ย จะได้เอาเวลาที่มีอยู่ไปทำ เกษตรด้านอื่นๆในลักษณะเกษตรผสมผสาน นะครับเพราะถ้าเราฝากนะครับ ไว้กับเกษตรเชิงเดียว นะครับถ้ามันมีปัญหาในเรื่องพืชภัยมาเมื่อไหร่เนี่ย รายได้เราก็จะลดลงหรือหาย เราจะเป็นหนี้เป็นสิน นี่คือปัญหาของภาคเกษตร นะครับพระองค์ท่านเลยต้องการให้ กระทรวงเกษตรยกทั้งกระทรวง จะได้มี ชีวิตอย่าง มีความสุขนะครับ มีความสุขภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าส่วนราช
ลืมหัวข้องล่ะลืมหนังสือล่ะ
ในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านประธานพิธีบริเวณด้านล่างเวทีนะครับขอ และงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรม ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญจ่าสิบตำรวจนภดลบทรองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลนาจักรขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายพิสิทธิ์กาชุ่มผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ตำบลนาจักรขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวนภัชชาบ่อคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ตำบลนาจักรขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายวงศกรสุทธิบุตร ประธานศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรตำบลนาจักรขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญ นางธนัญญารมณ์ ณัฐรัชพัฒนานันท์ผู้จัดการภาคบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านประธานพิธีถ่ายภาพกับผู้สนับสนุนการจัดงานทั้ง
น่าสนใจมากเลยรถตัดหญ้ามาพักที่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนาะ ปี
ที่เคารพครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกอบจ และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาจักรตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ผู้ร่วมงานทุกท่านครับ กับผมนายสมศักดิ์สุขประเสริฐนายอำเภอเมืองแพร่ ในนามของคณะกรรมการโครงการคลินิกการเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์อำเภอของจังหวัดแพร่ แบ่งการปกครองออกเป็น 20 ตำบล 166 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ จำนวน 1362 ครัวเรือน พื้นที่เกษตรกรรมจำนวนทั้งสิ้น 102,000 ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ไม้ผลพืชผักตามลำดับ โดยมีกลุ่ม52 ราย และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม 166 ราย ในวันนี้อำเภอเมืองแพร่ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักรและกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนาจักร ได้จัดงานโครงการคลินิกการเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแต่ให้การบริการแก่เกษตรกรในการแก้ปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างทันเวลาและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรต่อไป ในนามของคณะผู้จัดงานพร้อมด้วยประชาชนชาวอำเภอเมืองแพร่ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านชุติเดช มีจันทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
เกษตรอำเภอและท่านหัวหน้ากลุ่มฝ่ายนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร ได้รับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทั้งด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร ได้รับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทั้งด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ ทำให้เกิดการใช้และยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆ ตามความต้องการและความเหมาะสมให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่ ในปีงบประมาณ 2566 จำนวน 4 ครั้งตามรายไตรมาส ซึ่งการจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในครั้งนี้เป็นไตรมาสที่ 2 จัดในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักร ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นิทรรศการการให้บริการความรู้ ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดแพร่ และหน่วยงานภาคี การจำหน่ายสินค้าแปรรูป สินค้าทางการเกษตรจากสถาบันเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และภาคเอกชน โดยมีเกษตรกรจากพื้นที่อำเภอเมืองแพร่และอำเภอใกล้เคียงมารับบริการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่ 2 พ.ศ. 2566 พร้อมทั้งกล่าวปราศรัย ให้ข้อคิดเห็นแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน มอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน เกียรติบัตรกิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตร มอบ
การสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทุกกระทรวงทุกวงกรมนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสนะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ วันนี้ประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็คงต้องขอกราบเรียนว่านะครับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนี่ยนะครับ เป็นโครงความประสงค์ที่จะให้กระทรวงเกษตรนะครับยกทั้งกระทรวงไปในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ